มีเงินจักล้านนะตอนนี้
ผมมีอยู่5 ล้านว่าสิ
5 ล้านเลยนะพี่น้อง5 ล้านแล้วตอนนี้เสียหยัง
ผมอยากลงนายกอบตแล้วแถวบ้านจะเป็นยังไง้
อู ตายที่นี่
นี่ครับไอ้มีปัญหากับปรึกษาน้องเลยการเงิน
มี แม่นเศรษฐีครับเศรษฐีเมืองอุบล
นะครับเด้อ ครับเรื่องปรึกษาอีกไม่ออม
มีเรื่องสิปรึกษาอีกแล้ว
ครับ เฮ็ดจังไหนน้อง
มันคือรอเลยวะมือนี่มันคือใส่หมวกเท่แล้ววะ
รอว่าไอ้ มินิฮาร์ดให้เลยกันนะ
เสียดายน้ำบ่อาบนอกมึงส่ง
อาบแล้วครับออก3 2เทื่อแล้วมันเหงื่อแตกอีกครับ
แม่นบ่โอ้วันนี้ช่วงตอนนี้มอเตอร์เวย์พัฒนาแล้วนะครับมีเบอร์โทรแล้วนะครับใครอยากได้ใครอยากโทรหามอเตอร์เวย์โทรได้ที่เบอร์
มันเข้าหน้าห้อนแล้วครับ ครับ จำว่าท่านได้อยู่ครับไอ้
นะ
ได้เบอร์ไหมครับ
เดี๋ยวเบอร์ใหม่
เดี๋ยวเราอยู่ในกระเป๋าผมครับเบอร์เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวสิลงในเพจอาจารย์นี่ก็ได้ครับ
แม่นบ่ แม่นบ่
ครับครับครับ
ใครอยากโทรมาแนะนำอะไรกับมอเตอร์เวย์โทรมาได้เลยนะครับ
ครับ ครับครับได้ครับได้ครับนี่ปรึกษาได้ทุกเรื่องครับ
โอ้เรื่องเงินเรื่องทองไหนวะนี่
ได้ครับได้
โอ้นี่เศรษฐีเมืองอุบลตัวจริงนะครับ
ครับครับปัญหาการเงินการหยังการเมืองได้เบิดครับ
การเงินก็ได้เนาะ
การเงิน
เรื่องรถเป็นไงเรื่องรถได้อยู่ไหมว่าสิซื้ออยู่ไหมรถ
การ เอาละเนาะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์อยู่มันหนาดำหนาเลียหนาดำอยู่ ตรงมันนี่แนวเกิดเขากล้องเขาหยังมันก็สิบ่งามบ่รอแล้วเนาะครับพอครับโอ้ยพ่อ
มีเงินจักล้านนะตอนนี้
ผมมีอยู่5 ล้านว่าสิ
5 ล้านเลยนะพี่น้อง5 ล้านแล้วตอนนี้เสียหยัง
ผมอยากลงนายกอบตแล้วแถวบ้านจะเป็นยังไงู
อ้ตายที่นี่
นี่ครับไอ้
มี5 ล้านสิลงนายกอบต
ครับ
ที่เด็ดเลยมอเตอร์เวย์ที่เด็ดเลย
ไอ้ เดี๋ยวผมเด้อครับผมคิดว่าในอบตในตำบลโนนกลางนี่มีจักหมู่บ้านแล้วก็มีครอบครัว ผมยิงหัวละ 2,500 2,000 ไปเลย
2,500 2,000 เลยวะอู
ครับ คันอันนี้ก็
้
3,000 เลยเขาก็กล้าสู้ครับ
แม่นวะ
ถ้าคู่ต่อสู้มา2ผมจะให้ยิ่ง3เลยครับ
คู่ต่อสู้มา2ยิ่ง3เลยวะอุ
ครับ แข่งกับผ้มเมืองที่ลาวแข่งรวยกันเมือง
ย นโยบายมีอะไรบ้างนโยบาย
นะครับ
ท่านนโยบายเฮา
ถนนครับหนึ่ง
ถนนไปไหน
ถนนให้เบิดทุกเส้นในอบตนั่นในตำบลโนนกลางเลยครับแล้วก็เฮ็ดเงินกู้ครับผมจะเฮ็ดให้ไผเดือดร้อนผมจะให้กู้เงินในดอกเบี้ยราคาที่ มิตรภาพครับกันเองครับครับผ่อนปลนได้คือแบบว่าคันบ่มีก็ไป จ่ายรอบหน้าก็ได้จังซี่นะครับแบบว่าเอาให้บ่ให้เดือดร้อนประชาชนน่ะนะครับ เอาอย่างอีกเนาะมันสิเด่นๆกู้เงินแล้วก็ถนน
เรื่องความบันเทิงเหรอไปไหน
เอามหรสพบันเทิงมาครับผมก็สิ มีศิลปินให้บริการครับ
โอ
ผมสิส้ร้างศิลปินให้บริการพี่น้องแบบเอาราคาต้นทุนก็ได้ครับ
อ๋อวันนี้ที่ตั้งใจมาคือจะมาปรึกษานะครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ว่าสิลงนายกอบตว่าซั่น
ครับผม
มีทุนอยู่จักล้านนะ
5 ล้านเกือบ6 ล้านครับไอ้
5 ล้านเกือบ6 ล้านเลยนะครับไม่ธรรมดานะครับ
ครับ ตัว นี้บ่ได้คุยนะครับโตจริงเสียงจริงครับเรื่องจริง
นานบ่ได้คุยนะครับโตจริงเสียงจริง
ครับตัวนี้บ่แม่นคอนเทนต์นะครับมีจริงๆครับ
นาน
หน้าไอ้ครับผมว่าเก่าไรผมไปเบิ่งในสนวนแม่ผมนั่น มันเกือบ12 ไร่หมดเลยครับไอ้
เกือบ12 ไร่เลยวะ
ครับ
เสียจากไหนไปดิเกือบ12 ไร่ ขายมูลมั่งแม่พอกินเบิด
ครับ
หรือไง
ไอ้มิแต่ผมสิซื้อเพิ่มครับ
โอ้สิซื้อเพิ่ม
ครับเพราะว่าของปู่ของยาตายายนั่นจะไปขายกินเด้อครับ มันบ่เฮ็ดหยังกับบ่รุ่งบ่เรื่องครับ
เออแล้วชี้จังไงไปที่นี่สิซื้อเพิ่มบ่
ที่ข้างๆกันเพิ่นสิขายครับ
ไรละจักล้าน
ไกลละเพิ่นขายถูกๆเพราะว่าผมเพิ่นเดือดร้อนเรื่องเงินครับ
เออเออมันขายเท่าไหร่
เพิ่นขายปกติมันก็อยู่ราคาละ3 ล้านเนาะ มันสิขายให้ไร่ละล้านห้า
ไรละล้านห้าสิซื้อจักไร
เอาเบิดเลยครับไอ้
อู้เอาไปเลยอู้สุดยอดแต่ว่ามอเตอร์เวย์นี่เสี่ยมอเตอร์เวย์ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะน้อง
ครับ ครับ ครับ
เออ
วายอีหลีบ่ครับไอ้
เออ
ไอ้มีปัญหากับปรึกษาน้องเลยการเงิน
เออเออแม่นบ่
โอ้พอมีปัญหากับปรึกษาลูกได้ครับ
เฮ้ยมึงจะเอิ่นพอที่ละหมายถึงว่าปรึกษาได้บ่
อ้ายดีกว่าเนาะอ้ายดีกว่าเนาะ
ปรึกษาได้แม่นบ่
ปรึกษาได้ครับ
นี่เสี่ยมอเตอร์เวย์นะครับเขารวยจริงนะครับ
รวยจริงครับผมรวยทั้งกายทั้งใจครับใจก็ใส่ก็ต้องใจนี่ ผมเป็นลูกศิษย์พุทธทาสครับ ผมไปอยู่นำพระพยอม2 พรรษาครับผมบวชครับ บานนี้ก็ผมมาเป็นน้อยๆผมมาอยู่กับหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิก่อนหลวงปู่ชาจะมรณภาพครับ บานนี้ผมก็เลยไปอยู่นำหลวงพ่อพุทธทาสครับช่วงนึง
ลูกค้าลูกค้าเขามาลูกค้ามากินเขา
แต่ผมไปอยู่นำพระพยอมกัลยาโนวัดสวนแก้วครับช่วงปีใหม่นี่ผมบิณฑบาตด้วยครับเอารถเทรลเลอร์รถสิบล้อไปใส่เพราะว่า
เออเอาละเอาที่ละเรื่องตกลงเรื่องมามือนี่คือที่ลงนายก
ครับ แมนครับ
อ๋อนโยบายก็คือ
หนึ่งสร้างถนนสองปล่อยเงินให้ประชาชนกู้แบบบ่อั้นครับ เอาอั้นแน่นอนไปเที่ยวผู้อื่นสิบ่ได้เนาะบ่เกินล้านหนึ่งสินะครับแล้วก็อย่างอีกเนาะคือ
ตำบลหยังตำบลหยังอำเภอหยัง
บ้านหนองหินครับตำบลโนนกลางครับ
โอ้อำเภอ
อำเภอสำโรงครับ
โอ้เจริญบัดนี้แล้วเนาะที่
ครับ
ตำบลโนนกลางเจริญบัดนี้แล้วที่
34360เรื่องรหัสไปรษณีย์ครับ
แล้วเรื่องความรักไปไหนมีหยังอยากจะฝากถึงผู้สาววะ
เรื่องความรักขันผู้ใดอยากมาคบหากับมอเตอร์เวย์ก็ได้ด้วยครับขันบ่รังเกียจความรวยครับ
เออขันบ่รังถ้าไม่รังเกียจความรวยนะครับ
บ่ยิงครับรวยแล้วบ่ยิงครับเรื่องติดดินครับ ติดดินบ่ทำตัวให้รวยเขาอ้ายก็เคยบอกไว้ว่าขันรวยก็เก็บไว้อย่าไปคุยไผเขาเจ้าสิมันใส่เฮาเนาะครับอ้ายว่าผมก็บ่คุยครับผมก็นั่งซื่อๆเขาถามมา
นี่ขนาดบ่คุยเลยเนาะ
บ่ครับ
นี่ขนาดบ่คุย ขนาดบ่คุย
ผมฝากมื้อนี้เขาอัดออกรายการไอ้เจ้านี่แล้วผมก็สิไปงานฌาปนกิจอันพ่อเสี่ยวผมครับ เป็นพ่อเสี่ยวผมพอผมเสียไปแล้วได้2-3 มื้อเพิ่นหูข่าวเพิ่นก็เลยว่า พอตาเมียกันไปแล้วตัวนี้2-3 มื้อแล้วก็ป่วยแล้วก็เสียไปพร้อมกันเลยครับ
อ่ะทิ้งท้ายก่อนวันนี้ เรื่องแรกที่มาพบผมก็คือจะมาปรึกษาเรื่องการลงนายกอบต
ครับ
เสี่ยมอเตอร์เวย์นะครับ
สองเรื่องสองครับ
เรื่องสอง
ผมจะเฮ็ด car care แบบหยอดเหรียญครับ
จะทำ car care แบบหยอดเหรียญ
แล้วก็เฮ็ดห้องอัดหน่อยๆบ่
ทำห้องอัดด้วย
เล็กๆครับบ่เอาใหญ่ๆจะนี่แหละครับ
หลายๆคนที่ติดตามมอเตอร์เวย์มา
ครับครับครับ
จะเห็นความสำเร็จที่มอเตอร์เวย์พูดที่ผ่านมาหลายๆคลิป
ครับ
สุดท้ายทำได้กี่เรื่องแล้วตอนนี้
ทำได้2-3 เรื่องแหละครับ
เรื่องยังเนี่ย
เรื่องบวช เรื่อง
บอกเรื่องที่มึงคุยไว้ไหม
ไอ้รถเดี๋ยวผมเข้าไปจักหน่อยครับเรื่องรถครับ
อ๋อสิไปซื้อรถอยู่
ครับไปซื้อรถครับ
สิไปซื้อรถ
เพราะว่าเงินมันเป็นเช็คครับบ่ทันได้ขึ้นธนาคารอยู่ครับ แต่เช็คมันขึ้นธนาคารก่อน
โปรโมทถึงความรวยของเราให้กับ
เอาจังซั่นบ่ครับ
สาวๆที่กำลังติดตามอยู่เผื่อมีสาวๆติด้ต่อมาอ้าว
โอ เอา บอกเป็นจริงเด้อที่หน้าน่ะบ่แม่น9ไร่เด้อครับน้องลามัน11เกือบ12 ไร่เด้อ้
โอ ย
บาดนี้ผมไปเบิ่งในโฉนดแล้วบาดนี้ก็ มีควายเผือกนำครับอ้าย้
โอ ย
ตัวผู้ตัวแม่คู่หนึ่ง
รวยเรารวยจริงใช่ไหม
ครับแล้วก็งัวพัน
เรารวยจริงใช่ไหมบอกไปบอก
จริงครับรวยจริงครับนี่ผมบ่ได้คุยเลยครับนี่รวยจริงครับแล้วก็มีงัวอีกบามันครับพ่อพันธุ์ครับกับแม่พันธุ์ประมาณ 10 โต
รวยจริง แสดงว่าความรวยของเรางั้นก็ฝากไปบอกไปยังสาวๆบอกไป
ครับครับ ใครสนใจบ่รังเกียจความรวยเด้อครับ ใครบ่รังเกียจความรวยไอ้คำนี้ผมก็ขี้คร้านบ่ได้เด้อครับว่ามีสวนบักนาวนํครับ สวนบักนาวแล้วก็ผมก็เลี้ยงปลาทับทิม เลี้ยงปลาทับทิมเลี้ยงกุ้งมังกรกุ้งที่ไอ้ขายอยู่นี่ครับแล้วก็กุ้งฝอยครับ หอยจูบครับ หอยจูบยังอีกบัดนี้หอยเชอรี่
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
หอยเชอรี่บ่ธรรมดาไอ้เชอรี่สีทองครับ
นี่ สุดยอดเลยเสี่ยมอเตอร์เวย์เนี่ย
เชอรี่สีทอง ธรรมดาบ่เลี้ยงครับ
เอาเป็นว่ากะเท่ากับว่าเรื่องความรวยกับรวยคือเก่าเนาะ
ครับครับไอ้ ครับผมบ่คุยได้บัดนี้
การเรื่องส่วนของที่จะลงนายกกับเป็นกำลังใจให้เด้อ
ครับครับไอ้
กะเดี๋ยวขันได้เงินมากกะจังแวะแล่นมาหากูเนี่ยจัก 200 นะเอาไม่กูเนี่ยจัก200
ครับได้ครับไอ้ เอาหน่อยเถอะไอ้
พ่อกูซื้อยาสูบ
เอาผมเนี่ย
กูเอามึงหลายดอกภาคมึง
ยาสูบเนี่ยน้ำนองมีอยู่ครับยาสูบมีอยู่
กูเอามึงหลายดอก
แล้วยังไงไอ้หลายๆไอ้ผมเอา ยอดกะหล่ำปีมาฝากมื้อนี่ครับหนังสองมัดแต่จีกินกับข้าวเหนียวยังมื้อเช้าแซ่บครับ
เดี๋ยวมือหนาเอาสีซะเดี๋ยวมือหนากูจะพามึงไปลวงกันคักดีกว่า
เอาสั่นบ่ครับไอ้
กูจะพามึงไปเที่ยวแบบมึงมักลวงเลยมึงลวงกันคัก
<laughs> ผมเศร้าลวงแน่เด้อครับไอ้
ให้มึงเว้ากันคักมึงอยากเว้าอย่างมึงเว้าไปเลยนะ
ผมอยากเฮ็ดคือแจ็คแปปโฮนะ มันลวงให้ได้แจ็คแปปโฮเนาะไอ้เขามาตรวจเยี่ยวมันบ่ไอ้
เอา พี่น้องครับกับพี่อย่างไรพ่อในมวลในหัวนะมัน
ครับ ครับ
บ้าบ้าบอ
ก็ได้คลายเครียดคลายเครียดนะครับอย่าไปซีเรียสกูมือนี่ครับเศรษฐกิจก็เครียดแล้ว ผมขอเป็นตัวคลายเครียดให้ไอ้ FC นะครับเด้อ FC ไอ้จอนนี่นะครับของมอเตอร์เวย์นะครับ
เอา เป็นกำลังใจเด้อมอตัวเองมึงกินข้าวแล้วบ่นี่
ครับ ผมกินแต่เป๊ปซี่ครับโอโคกับอันน้ำนี่ครับ
เดี๋ยวไอ้จัดข้าวพระเขากินเอา
เอา
ขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ
ครับ ครับครับ
ฟังเอาพ่อในมวลในหัวมันครับอย่าไปซื้อซามัน
อย่ามาซีเรียสมันจะถือซ่าผมนะครับเด้อ
เศรษฐีครับเศรษฐีเมืองอุบล
ครับเศรษฐีบ้าๆบอๆสิแหละครับ
เศรษฐีเมืองอุบลนะครับเอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ